สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับผมเอาเน็ตไม่อั้นนะ4เมกะบิตนะครับผมมาฝากกันในวันนี้นะไอเน็ตตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ยาวนานเลยนะ90 วันนะครับผมในราคา 400 บาทนะครับผม ต้องบอกกันแบบนี้นะครับผมเน็ตตัวนี้นะครับผมมันได้ออกมาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วนะครับผมมิถุนายนที่ผ่านมานะ มันเป็นเน็ตสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับผมที่เขาออกมาในช่วงโควิดพอดีเลยนะครับเท่าที่ผมทดสอบมาแล้วนะครับซิมเก่าๆอย่างเรานะก็สามารถที่จะสมัครได้เหมือนกันนะครับผมและก็ซิมใหม่นะครับก็สามารถที่จะสมัครได้เหมือนกันนะครับผมเขาออกมาตั้งแต่เดือนมิถุนาใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็ต่อมาเรื่อยๆนะครับจนถึงสิงหาคมนะครับผมและมันจะไปสิ้นสุดโปรนี้นะครับวันที่31สิงหาคมนะครับผมแต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังสมัครได้นะและโปรพิเศษนี้นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับผมคนธรรมดาอย่างเราก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ต้องบอกแบบเดิมกันเสมอนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้กันทุกเบอร์อาจจะไม่ได้กันทุกซิมนะครับผมเพราะว่า ตอนที่เขาออกโปรนี้มาเนี่ยมันเป็นโปรพิเศษเฉพาะซิมที่เขาระบุเอาไว้เท่านั้นนะครับก็คือซิมนักเรียนนักศึกษานั่นเองนะครับแล้วก็ซิมสามัญประจำบ้านนะครับผมหน้าตาแบบนี้เลยนะมันก็สามารถที่จะสมัครโปรนี้ได้นะครับผมแต่ปัจจุบันเนี้ย ไม่ว่าซิมอะไรนะครับมันก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้การทุกซิมนะครับก็ให้ลองเช็คกันดูก่อนนะครับเหมือนเดิมนะ ถ้ามันมีข้อความแบบนี้นะครับสมัครแพ็กเกจไม่ได้นะเนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอสำหรับการสมัครนะครับก็แปลว่าสามารถสมัครได้นะครับผมได้ทดลองแล้วนะของผมมีซิม True อยู่3ซิมเลยนะก็ เป็น SMS หน้าตาแบบนี้กันทุกซิมเลยนะครับนั่นก็แปลว่าสามารถที่จะสมัครได้นะครับผมโปรตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่2แบบนะครับมันจะมีอยู่2ตัวนะ ตัวที่1นะครับก็จะเป็นแพ็กเกจ400 บาทนะครับผมสามารถใช้ได้นาน90 วันนะครับ หรือว่า3เดือนนั่นเองนะครับผมในความเร็ว4เมกะบิตนะตัวนี้สามารถเล่นได้ทุกอย่างนะครับผมเล่นได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นเฟซ ไลน์ YouTube เข้า Google อะไรเข้าแอปธนาคารได้หมดเลยนะครับผมอันนี้คือตัวแรกนะครับผมมาดูตัวที่2กันนะครับตัวที่2เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่300 บาทนะครับ300 บาทนะแต่ถ้าดู YouTube นะครับก็จะจำกัดความเร็วแค่ 384K เท่านั้นนะครับผมส่วนแอปอื่นนะครับ Facebook Line IG หรือว่าท่องอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับมันก็จะเร็ว4เมกะบิตนะแต่ถ้าดู YouTube เนี่ยเขาก็จะจำกัดความเร็วเอาไว้นะครับผมที่ 384K นะครับผมโปรนี้300 บาทนะครับ ถ้าเพิ่มอีก100 บาทนะครับ400 บาทผมแนะนำให้เป็น400 บาทไปเลยนะครับ จะคุ้มกว่านะ ถ้าใครชอบโปรพิเศษนะครับที่สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ3เดือนนะ ถ้าใครชอบนะก็กดตามนี้เลยนะครับผมกดดอกจัน900ดอกจัน3787สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร4เมกะบิตนะไม่อั้นไม่จำกัดนะครับสามารถใช้กันยาวๆเนี่ย3เดือนนะครับในราคา400 บาทนะครับผมหรือถ้าใครชอบแบบที่2นะครับใครชอบแบบไม่ได้เน้น YouTube นะครับแต่ว่าราคามันก็จะถูกลงนะครับผมถ้าใครชอบก็กดตามนี้เลยนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน3788สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร4เมกะบิตนะใช้ได้ไม่อั้นนะครับผมไม่จำกัดนะยกเว้น YouTube นะครับได้ความเร็ว 384K นะครับผมในราคา300 บาทนะ2ตัวนี้ไม่มี Wi-Fi นะครับแล้วก็ไม่มีค่าโทรฟรีนะครับผมถ้าใครต้องการโทรฟรีก็ต้องสมัครแยกนะครับผมด้วยการกดดอกจัน900ดอกจัน4953สี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นการสมัครค่าโทรนะ50 บาทนะครับผมก็จะมีค่าโทรเสริมเข้ามานะครับท้ายนี้ย้ำกันอีกทีนะครับผมอาจจะไม่ได้กันทุกเบอร์อาจจะไม่ได้กันทุกซิมนะครับผมก็ให้กดเลขรหัสดูก่อนสมัครทุกครั้งนะครับ ถ้ามันมี SMS มาว่ายอดเงินของคุณไม่เพียงพอสำหรับการสมัครนะครับก็แปลว่าสมัครได้นะครับผมก็ให้เติมเงินนะแล้วก็ ทำการสมัครใช้งานเอานะครับผมโปรนี้จะหมดเขตวันที่ 31 สิงหาคม 2563 นี้เท่านั้นนะครับผมถ้าใครชอบแบบไม่อั้นไม่อั้นนะใช้กันยาวๆไปเลยก็ลองจัดกันไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากๆที่มารับชมจนจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม